สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้รีวิวอะไรไว้เยอะ แล้วก็ไม่ได้แนะนำสินค้าเลยนะคะ ช่วงที่ผ่านมา ก็ในระยะ1 เดือนที่ผ่านมาก็ดูสิ นี่คือของใหม่นะคะ ที่เข้ามาในร้านอะไรอย่างเงี้ย คือที่ร้านเนี่ยจะมีของใหม่เข้ามาทุกอาทิตย์เลย ทุกวันวันเว้นวันอะไรอย่างงี้ มันก็จะเยอะมาก ซึ่งตอนนี้ก็คือ พอไม่ได้อัดโซเชียลเนี่ยมันพี่ก็จะแบบพิมพ์ไลน์บางทีเราก็จะสื่อสารกันไม่สะดวกเนาะ ก็เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะบอกอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะคะ จะบอกแบบรวดเร็วนะเพื่อให้ครบทุกสิ่งอย่างอะไรในนี้ เริ่มที่พาเจลนะคะพาเจลเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ จะมีตัวทารักแร้นะคะ แล้วก็จะมีตัวครีมเชอรี่ไว้ทาหน้านะคะ <laughs> อย่าเอารักแร้ไปทาหน้าอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีตัว พาเจลสีเหลืองจะเป็นลดรอยแตกลายที่ขาแล้วก็หรือว่าที่ก้นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นสบู่ฟอกตัวนะคะ ฟอกตัวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าจะเป็นครีมทาตัวนะคะ เขาจะเป็นกระปุกของเขา ส่วนพัดเจลสีเขียวจะเป็นสครับนะคะ สครับตัวนะคะ ก็พัดเจลเขาก็จะเป็นตัวหมดเลย ยกเว้นเชอรี่เทนเดอร์เนี่ยทาหน้านะคะ ก็อย่าเข้าใจผิดเนาะอันนี้ผ่านไปนะคะ จะเป็น มาดูกันที่ Wonderland นะคะ Wonderland จะบอกว่า perfect มาก คือมัน perfect จริงๆอ่ะ มีมาร์กใช้ดีมากเลย ลองแล้ว มีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะคะ ซึ่งไซส์เล็กก็จะเป็นขนาดประมาณนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าซื้อไปใช้นะคะ คือพี่ได้สอบถามกับเจ้าของแล้ว เพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยพอมาร์กมา ตื่นขึ้นมาหน้ามันขาวเลยอ่ะ พี่ก็แบบมีความกังวลว่าเฮ้ยมีสเตียรอยด์หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็สอบถามแบบว่าขอใบยืนยันเขาก็ให้ดูใบยืนยันอะไรเงี้ย แล้วเขาก็อธิบายให้ฟังว่าการที่มาร์กของเขาเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ เนื้อมูส ซึ่งมันจะเกือบใส แล้วก็มันจะคืออย่างเงี้ยไม่สามารถใส่สเตียรอยด์ได้แน่นอนนะคะ ปรอทก็ไม่มีนะคะ ซึ่งก็เลยเป็นที่ชัดเจนว่า อ๋อ โอเค ไม่เชื่อ แล้วก็เขาก็จะมีคลิปตรวจสารอยู่แล้วอะค่ะ ลองเข้าไปดูใน เว็บ Wonderland อะไรของเขาได้นะคะ ซึ่งแต่ว่า คือเขาจะใช้เป็นอัน เขาเรียกว่าน้ำนมอะไรสักอย่างอะค่ะ มันก็เลยจะทำให้หน้าบำรุงฟื้นฟูได้เร็ว แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ มาร์กตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้ทุกวันนะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าเวลามาร์กแล้วเนี่ยเหมือนกับว่า คือมันเข้าซึมหน้าได้หมดเลยได้เต็มได้เร็วใช่ไหมคะ หน้าเราอิ่มตัวกับการรับสารแล้ว ถ้าเราไปมาร์กทุกวัน มันจะกลายเป็นผดดันออก เพราะว่าเหมือนแบบว่าเหมือนเรากินอาหารแล้วเราอิ่ม เราก็อ้วกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นปฏิกิริยาที่ดันออกมา ซึ่งทางที่ดีก็ให้มาร์กแค่อาทิตย์ละ2 ครั้งพอ เพื่อไม่ให้ ผิวหน้าเราอิ่มตัวแล้วเกิดการดันผดออกมา โอเคนะคะ แล้วเขาก็จะมีเป็นกันแดด อันนี้จะเป็นเซรั่มนะคะ เซรั่มหน้าเด็ก นะคะ ของ Wonderland นะคะ แล้วก็จะเป็นกันแดดเวทมนต์นะคะ ของ Wonderland เหมือนกัน อันนี้คือของเขายี่ห้อเขามาดูเนื้อกันแดดให้ดู กันแดดเวทมนต์จะเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ จะเป็นเนื้อสีเหลือง ว่าสีอะไรอ่ะเป็นเนื้อมูสอ่ะ เนื้อมูสแล้วก็กลืนไปกับผิว อ่ะฮะเพราะว่าอันนี้ก็คือผิวหลังมือพี่ทา BB ทาตัวมาอยู่แล้ว มันก็จะแบบดูเอาดูแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะโอเค ก็ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวโซซาเนล อันนี้โซซาเนลจะทาได้เช้าเย็นเลยนะคะ ส่วนใครที่กลัวว่า ทาเช้าแล้วน่าจะมันไหม คือโซซาเนลเนี่ยเขาเป็นครีมหน้าเงานะคะ คือลูกค้าถ้าลูกค้ากลัวหน้ามันก็ให้ใช้แค่ก่อนนอนเท่านั้นนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เปิดออกมานะคะ เนื้อของ โซซาเนลก็จะแบบว่าไม่ ได้ข้นอ่ะ นะคะมันก็จะเหลวๆเป็นหอยทากคือพี่หาข้อมูลมาว่าครีมที่ ข้นมากๆ อันนั้นอะเสี่ยงต่อสารสเตียรอยด์นะคะ เพราะว่าสเตียรอยด์จะใส่โดยที่ ครีมข้นๆจะมองไม่เห็นเลย แต่ถ้าเป็นพวกใสๆอะไรพวกเนี้ยจะไม่มีนะ ก็ลองไป search ก็ข้อมูลกันดู ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกกันได้ แล้วก็จะมีคอนเด้เรารู้อยู่แล้ว ก็จะมีบาร์ก BC นะคะ ที่มาร์กรอยสิวตัวนี้ made in เกาหลีนะคะ ใช้ดีมาก มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ตอนนี้ก็คือไซส์เล็กออกมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีBB ทาตัวเฮบี้นะคะ ตัวนี้ก็ทาดีเหมือนกัน แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็โอกูมา ของโอกูมาล็อตใหม่จะเป็นกล่องสีขาวนะคะ ซึ่งเขาจะเป็น2X นะคะก็แล้วก็เจ้าของโอกูมาฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงว่า เวลาซื้อค่ะจะต้องมีฉลาก ผู้ผลิตก็คือบริษัทไมลอนนะคะ ก็คือจะต้องมีฉลากนี้ก็จะไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่โดนจับนะคะ ก็คือเป็น 2X นะคะโอคุมาเขาก็ให้นี้มาด้วยมาร์กหน้านะคะ ยังไม่ได้ลองเลยต้องขออภัยลองไม่ทันจริงๆ แล้วก็จะมีเซรั่มดีโวยอันนี้ลองแล้วนะคะ จากที่เขาให้มา test ตัวนี้ test หมดขวดแล้วนะคะ สิวไม่เห่อะขึ้นก็คือโอเค มันไม่มีเอฟเฟกต์กับผิวสเตียรอยด์อย่างพี่นะคะ ก็ผ่านแต่พี่รู้สึกว่าชอบมากมันเซรั่มของคอรี่เนี่ยจะเป็นน้ำใสๆซึมไวมากคือใครที่อยากได้เรื่องของฝ้ากระ มีงบเนี่ยแนะนำเลยนะคะ ชอบมาก แอดมินกี่นาทีแล้ว
5 ทีค่ะ
5 นาทีแล้วถ้า7แล้วเตือนด้วยลูก ตัวนี้ก็จะเป็น BB Black Q BB ทาตัวนะคะต่อมาก็จะเป็น Beauty Lut Beauty Lut ขายดีมากนะคะ BB ทาตัวเนื้อแบบเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่เป็นคราบนะคะเขาก็จะมีเป็น gift set ด้วย3สี ใน gift set เดียวไซส์มินิทดลอง แล้วก็จะมีอันนี้คอลลาเจนลอเลต้าที่มาใหม่นะคะ เป็นคอลลาเจนเกล็ดปลานะคะ ก็เห็นเขาว่ารีวิวกินดี อันนี้ลูกค้าไลน์มาบอกเยอะก็เลยเอามาขายนะคะ เห็นลูกค้าบอกว่ากินดี ส่วน2ตัวนี้จะเป็น BB มีเสน่ห์นะคะ จะมีสีเนื้อกับสีชมพูนะคะ ก็ทาง่ายเกลี่ยง่ายเหมือนกันแพ็กเกจสวยนะคะ แล้วก็จะเป็น CC Baby Kit นะคะ ตัวใหม่ 5 สีนะคะเขา5สีนี้แตกต่างกันที่กลิ่นค่ะ ใครชอบแบบกลิ่นอะไรก็ตามนั้นเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้น้ำแร่จะเป็นน้ำแร่เฮบี้นะคะ ก็ใช้ดีไม่มีสารนะคะ พวกนี้ แล้วก็นี่กล่องขนตาใหญ่โตมโหฬาร มีกล่องขนตาด้วยเอาไว้เก็บขนตา เก็บกรรไกรเก็บแหนบอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปคนแต่งหน้าเนาะอ่ะฮะตัวสุดท้ายก่อนที่คลิปจะหมดนะคะ สเปลนะคะ สเปลจะมีสเปล CC นะคะ กับสเปลมาร์กหน้านะคะอ่ะเรามาดูสเปล CC ก่อนคลิปจะจบ คือเวลาหยอดลงไปเนี่ยจะเป็นเนื้อสีขาวถูกไหมคะ แต่พอเนี่ยพอวนปุ๊บมันเป็นเนื้อสีเนื้อตามสภาพผิวเลย ยิ่งตอนนี้พี่ทา BB อยู่นะ มันก็เลยกลายเป็นสีตามที่สี BB เราเลยอะ สเปลของน้องนะคะ 490 บาทมันเจ๋งมาก อันนี้ไว้สำหรับแบบวันชิลๆวันไปเรียนวันทำงาน โอเค บ๊ายบาย